เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม Hexane กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้นะครับมาอยู่กันใน ไอ ดี บินดุกัน อี พี ที่สาม แล้วนั่นเองนะฮะ หลังจากที่คลิปที่แล้วผมได้ทำการลงไปว่าผมเจอบั๊กนะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆนะครับมาคอมเมนต์ว่าให้ผมนำเจ้าตัวนี้นะฮะออกจากด่านใหม่ก่อนนะครับ หรือว่าเป็นด่านรถไฟนั่นเองนะฮะ ก็ผมก็อ๋อเราใส่ไว้หรอนะครับ แล้วก็ <laughs> ผมก็เอ๊ะมันมีผลด้วยเหรอครับ ผมก็เลยคิดว่าผมจะต้องเอาออกนะครับ มาเออผมจะต้องเอาออกใช่ไหมโอเค ผมใส่ไว้จริงด้วยนะครับผม ก็ผมไม่รู้นะครับว่าถ้าใส่ไปนี่มันจะอัพไม่ได้นะครับ มาเดี๋ยวลองดูดีกว่า ผมเอาออกแล้วมันจะอัพได้หรือเปล่านะครับ อัพเป็นร่าง hyper นะฮะ ก็มา ได้เวลานะครับ อัพแล้วก็เอาความสามารถ hyper นะครับ เป็นร่างโคลนนะครับ มาดูกัน <laughs> อัพได้หรือเปล่า โอเค อัพได้จริงด้วยนะครับ โอเค ก็เรียบร้อยนะครับ โอเค ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาคอมเมนต์นะครับ โอเค ก็เป็นร่าง hyper เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ร่างโคลนนะครับ สุดเจ๋งนะฮะ เดี๋ยวผมไปอัพเลเวลกันดีกว่า มา ขอยัดตัวก่อนเลยนะครับ แล้วก็หลังจากที่อัพเสร็จนะฮะ ผมจะไปทำการเปิดกาชากันนะฮะ ตั๋วเอ่อกาชาตู้ สิบเอ็ด ปีนะครับ หาตัวมาช่วยเล่นด้วยนะครับ โอเค หลังจากที่เราอัพเป็นร่าง hyper นี่พวก status ต่างๆ stat ต่างๆ มันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับว่า ตอนนี้พลังโจมตีน้องมีเท่าไหร่แล้วนะครับ โอเค แล้วก็กบม่วงผมขอยัดเลยแล้วกันนะครับ ยัดไปทีละตัวเลยนะฮะ ผมตั้งใจจะปั้นไอดีนี้เพื่อเป็นบินดุอยู่แล้วนะครับ ผมไม่ลังเลด้วยนะฮะ โอเค บวกหนึ่งนะฮะ ตอนนี้นะครับพลังโจมตีอยู่ที่ ห้าแสนนะครับผม ห้าแสนแปดนะครับ พลังชีวิตอยู่ที่ สามล้านนะครับผม ปล่อยตัวอยู่ที่ สิบหก วิเลยนะฮะ ก็ค่อยๆลดกันไปนะครับ ตามกบที่เรายัดนะครับ โอเค มา เดี๋ยวไปเปิดกาชากันดีกว่า หลังจากเปิดเสร็จนะครับ ผมก็จะไป พี วี พี กันให้ดูนะครับ ผมตั้งใจนะครับที่จะหาในตู้ของพลังเลยนะครับ ถ้าได้บาวอัศวินมาก็ดีนะครับ หรือว่าได้ตัวหน้าตู้นี้ ถ้าผม ถ้าผม ถ้าได้ตัวหน้าตู้นะครับที่ดีนะครับ ผมคิดว่าได้อ่าเซรี่สิงโตนะครับ แล้วก็มูลชาละวันนะครับ ผมว่าดีเลยนะครับ สองตัวนี้นะครับ โอเค เปิดได้หนึ่งรอบนะครับ สิบครั้งนะฮะ มา ขอให้ได้ตัวที่มันใช้งานให้ได้เหอะนะฮะ เอาตัวอะไรก็ได้นะที่มันใช้งานได้ดีๆนะครับ ได้บาวอัศวินมานี่จะแจ็คพอตเลยนะครับผม มา มีโอกาสเปิดแค่รอบเดียวนะครับ เพราะว่าตัวผมมีแค่นี้นะฮะ ตัวแรกเป็นอะไรนะครับ โอ้โห แมวกวักใช้ไม่ได้นะครับ ตัวนี้ ย่อยทิ้งเลยนะครับทุกคน โอ้โห ไม้นะครับ ตัวนี้ก็ใช้ไม่ได้นะครับ โอ้คาวบอยเจสสิก้าร่างนี้ใช้ไม่ได้นะครับถ้าเป็นร่างอัลต้านี่ยังพอเล่นได้อยู่นะครับเอาไปเล่นด่านวิ่งได้อยู่นะครับ โอ้โหตัวนี้ก็ใช้ไม่ได้นะครับผม แวมไพร์ก็ใช้ไม่ได้นะครับ โอ้โหไม่ได้ตัวที่มันใช้ได้เลยหรือไงเนี่ย โอเคควีนหมากรุกผมยังเล่นได้อยู่นะครับเอาไปเล่นในด่านวิ่งได้อยู่นะครับเป็นตัวที่ไม่เก่ามากนะครับผม โอ้เอ็ดเวิร์ดตัวนี้ก็ไม่เก่านะครับแต่ว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะฮะ มูลปิดตาไม่ดีนะครับผม โอ้โหเมอรี่ ไดโนเสาร์ไม่ได้นะครับโอ้โหไม่มีตัวที่ใช้งานได้เลยนะครับมีแค่ ควีนหมากรุกนะครับเอ็ดเวิร์ดตัวนี้เล่นได้อยู่นะครับ มีแค่สองตัวเท่านั้นนะฮะผมโอเคไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเราก็ ใช้สามตัวนี้กันต่อไปนะครับ เดี๋ยวไปดูในคลังดีกว่านะครับผมมีตัวชนอะไรเล่นได้มั่งนะครับ เผื่อว่ามีแบบหลงหลงลืมลืมๆนะครับที่ผมไม่ได้ดู พลังนะครับ โอเค จุติ มีเบาไฟ แต่เบาไฟมันแร่มันเยอะนะครับ อุ้ยผมมีสิงโตแล้วนี่นะเดี๋ยวผมปั้นดีกว่านะครับผม โอ้ตัวนี้ก็เล่นได้นะครับ ตัวนี้ก็เล่นได้อยู่นะครับ พอดีเจ้าของเก่าเขาเปิดไว้นะครับผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกัน <laughs> ผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันนะครับเอ็ดเวิร์ดนี่โหมีเยอะเหลือเกินนะครับ มูนตัวนี้ก็เอามาเล่นได้อยู่นะครับ โมจิก็โอเคอยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวว่าผมว่าผมน่าจะปั้นเป็นตัว อืม อาจจะเป็นตัวนี้นะครับไม่ก็เป็น คนที่เด็กประถมนะครับผมคนนี้รถถังนั่นเองนะเดี๋ยวผมดูก่อน เพราะว่าตอนนี้ทรัพยากรผมจะเอาไปอัพให้เจ้าตัวบอสจระเข้นะครับตอนนี้ขาดแค่รูนอันนี้ชิ้นเดียวนะครับผมกำลังผลิตอยู่นะฮะ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันใน อี พี หน้าแล้วกันนะครับเดี๋ยวไป พี วี พี กันดีกว่านะครับผม มา มาดูกันนะครับว่า หลังจากที่มีร่างโคลนแล้วนะครับ โคนี่ผมมันจะ ตีจบป้อมไวได้ดีขึ้นแค่ไหนนะครับโอ้ทีมนี้เขาก็เพิ่งปั้นเหมือนกันเลยนะเป็นบาวนักรบนะครับผม ส่วนผมนะครับ ปั้นย้อนหลังนะครับเป็น โคนี่บินดูนะครับ ก็ ยังไม่หมดยุคนะครับผม ถึงเพื่อนๆจะเพื่อนๆที่ทำ YouTube ผมก็เห็นหลายคนนะครับที่ปั้นเป็น เอ่อบาวสยามนะครับบาวช้างนะครับแต่ว่าผมขอ ทำตามความฝันก่อนเลยแล้วกันนะครับผมไม่เคยเล่นโคนี่บินดูนะครับผมจะทำ ไอ ดี บินดูนะครับ โอเคปล่อยตัวช้ามากๆ <laughs> แล้วก็ไม่ติดร่างโคลนด้วยนะครับโอ้สวยแล้วล่ะครับ โอเคบอสจระเข้ยืนให้ผมหน่อยนะฮะ โอ้โห ผมขอแช่ก่อนแล้วกัน โอ้ไม่น่าไม่น่าไหวนะทุกคน อุ้ยได้อยู่อีกทีเดียว ผมขอพัดก่อนแล้วกันผมกลัวเขาจบป้อมนะครับ ทีมเรา เมื่อกี้ผมไม่น่าพัดเลยนะครับผมน่าจะลุ้นให้ วินดูมันตีป้อม ผมยื้อไม่ไหวนะครับ โอ้ผมพลาดผมว่าผมพลาดเองอันนี้นะครับ บินก็โอ้โหมันน่าจะเขาน่าจะจบ หรือเปล่า อีกทีเดียวอย่าเพิ่งจ่าย skill เออจบก่อนเกือบแล้ว เกือบซีนะครับเกือบซีแง่แก่นะครับผม โอ้ทีมเราเสียเปรียบตรง item ด้วยนะครับผมยังไต่ด่านไม่ถึงไหนเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยไปไต่กันวันเสาร์อาทิตย์แล้วกันนะฮะเพราะว่ามันมี คูณด้วยนะครับโอ้ทีมนี้ป้อม L ผมไม่น่าจะจบทันนะครับ ทีมนี้น่าสนใจนะครับโอ้แต่เขามีบาวสยาม ทีมนี้ก็น่าสนใจนะครับมา อืมเขาป้อม L อ่ะผมเสี่ยงมากๆเลยนะครับ ผมผมว่าผมแพ้นะครับน่าจะโดน โคนี่เป็ดโคนี่ห่านเอ้ยชาลีห่าน ยิงตายก่อนนะครับ มา มาดูทีมนี้กัน ผมไม่รู้ว่าผมจะจบสัก จริงๆอยากจบสักทองสามเลยนะครับแต่ว่าไม่น่าไหวนะครับ โอเคเรียกเป็นร่างโคลนออกไปนะครับติดร่างโคลนนะฮะ เขามีบาวเอ่อ บาวฉลามนะครับ รีบวิ่งไปรีบวิ่งไป รีบบินไปนะครับ ผมต้องคอยดูป้อมด้วยนะครับ โอเคตีทีเดียวแตกเลยนะ เขาไม่ได้อัพป้อมด้วยเหมือนกันนะครับผม ถือว่าโชคดีของเราไปนะฮะ แจ๋วเลยนะครับผมเจ้าตัวนี้เดี๋ยวผมต้องหาภาคพื้นดีๆเนี่ยมาเล่นด้วยนะครับ ตอนนี้ผมเสี่ยงมากๆนะครับภาคพื้น แหมเปิดตู้ สิบเอ็ดปีก็ไม่ได้เลยเลย โอ้โหไม่ได้ตัวใช้งานเลย ทีมนี้น่าสนใจนะครับผมโอ้โหแต่เขามีท่านอายแต่เขาใส่เกียร์แบบนี้ก็เสร็จผมนะครับ น่าจะไหวอยู่นะครับ มาเอาวลาดิเมียร์มาด้วยนะครับ ตอนนี้นี่ผม หวังแค่ ให้โคนี่ผมวิ่งไปตีป้อมไวๆนะครับ โอ้โหเขาเปิดมาอย่างนี้เลย เดี๋ยวผมขอนี่ก่อนแล้วกัน จริงๆผมน่าจะกดอมตะไว้นะครับเมื่อกี้ แต่เขาน่าจะเจาะผมไม่เข้านะครับทีมเขาใส่เกียร์ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ หรือเปล่าไม่รู้นะครับ <laughs> ตอนนี้โคนี่ผมหยุดตีอยู่ เอ้ยโอ้โหทีมเขามีตัวกันบินนะครับแต่ว่าเป็นการบินเป็นเจ้ามูลตัวเก่านะครับ ถ้าจำไม่ผิดตัวนี้น่าจะเป็นตัวกันบินตัวแรกเลยนะครับ ตีไม่เข้าแล้วนะตัวนี้ ทีเดียวขอทีเดียว ขอตีป้อมทีเดียวเร็ว โอ้โหไม่ใช่เขาอัพป้อมด้วยนะครับ แต่ก็ได้อยู่นะครับ ภาคพื้นไม่น่าห่วงนะครับ เจอทีมนี้ โอเค อีกสักตาแล้วกันนะครับ ก็ผมจะพยายามอัพคลิปทุกวันนะครับผมสำหรับ ไอ ดี นี้นะฮะ แล้วก็ ไอ ดี หลักของผมเนี่ย เดี๋ยวมี เปิด อ่า โดนแน่นอน Ep สอง นะครับ เพราะว่าตอนนี้กบ เอ้ย เก็บรูบี้ครบ สองร้อย แล้วนะครับ เดี๋ยว มาเปิดกันนะฮะ โอทีมมีเขามีแคนบินนะครับ อีกสักตาถ้าหาไม่ได้ผมก็จะ พอนะครับ ทีมนี้น่าสนใจนะครับ แต่เขามีเจสสิก้า ไม่น่าไหวนะครับ ผมต้องหาทีมแบบ ทีมบอททีมแบบ เพิ่งเริ่มเหมือนผมเลยนะครับ ผมถึงจะไหวนะฮะ เพราะภาคพื้นเราไม่ไม่ไม่แข็งแกร่งนะครับ โอ้เดี๋ยวผมดูทีมนี้ดีกว่า เขามีตัวนี้ด้วยนะครับ ผมอยากได้มากๆนะฮะ แต่ว่าในตู้กาชามันตัดรอบไปแล้วนะครับ ตัวนี้จะไม่อยู่ในตู้นะครับ ก็จริงๆอยากได้มากๆ จะได้เอามาคอมโบกับบินดุ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ หาภาคพื้น เจ๋งๆเอาแล้วกัน โอ้ตัวเขาบินมาไวมากอลิส โอ้โห ตีป้อมแรงด้วยไม่ใช่ไร เพราะว่าเรา ไม่ได้อัพป้อม ผมก็ลืม ผมลืมจริงๆนะครับ ว่าเราไม่ได้อัพป้อมนะครับ โอ้โห งานหยาบเลยครับ งานหยาบ <laughs> โอ้โห ป้อมผมมันเป็นป้อม เอ็ม ป้อมแดงนะฮะ ไม่เป็นไร แพ้กันไป เดี๋ยวดูดีกว่าว่าผมอัพป้อมได้อีกเท่าไหร่ ค่อยๆอัปเดตกันไปทีละ นิดทีละหน่อย เราค่อยจี๊ดปลายนะครับ เราจะ แผ่วต้นหน่อย เดี๋ยวเราค่อยไปจี๊ดปลายๆเอาแล้วกัน ตอนนี้รูบี้ผมสองร้อยเอ้ยหกร้อยด้วยนะครับ คิดอยู่ว่าจะไปเปิดอะไรดี เดี๋ยวขอตัดสินใจ ไม่แน่ผมก็อาจจะเอาไปเปิดกบ หรือว่าไปเปิดหาเกียร์ค่อยว่ากันทีหลังแล้วกันนะฮะ ส่วนด่านนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมอัปเดตก่อนว่าถึงไหนแล้ว ตอนนี้ด่านผมขึ้นมาหนึ่ง สอง สามแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะฮะ จะได้ไอเทม เซตใหม่ จะได้เอาไปเล่นใน พี วี พี ง่ายขึ้นนะครับผม โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอ อี พี บินดุ อ่าโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ ไอ ดี บินดุ อี พี ที่สามนะครับ ก็เดี๋ยวจะพยายามอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ